สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook ของเรากันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดูคลิปนี้และทำตามได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะ search คำว่า KM-social ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานที่ด้านนี้กันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆตามช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มสีแดงด้านนี้ได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ของเรานะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการค่ะ และวันนี้ก็จะคลิกไปที่ Facebook ของเรากันนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ก็ให้เราเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เรากดเลือกบริการที่เราต้องการไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เรากลับไปที่ Facebook ของเรากัน อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการกดคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะคะ นำลิงก์มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย ในส่วนของจำนวนเราก็ใส่จำนวนไลค์ที่เราต้องการเพิ่มไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าบริการของเราค่ะ เมื่อเราเลือกจำนวนเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย เมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มประวัติการสั่งซื้อด้านข้างนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ยอดเงินไม่พอหรือเข้าใช้งานใหม่นะคะ ก็สามารถกดมาที่ปุ่มเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet หรือ Cryptocurrency นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานค่ะ เราก็สามารถอ่านและทำตามไปได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่เข้าใช้งานและเกิดปัญหานะคะ ก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาต่างๆนะคะ เราเลือกไปเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากรอกหมายเลขออเดอร์ของเราเมื่อสักครู่นี้ลงไปที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการส่งตั๋วไปได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะต้องการแบ่งปันเว็บไซต์กับเพื่อนๆได้ลองใช้งานนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มแนะนำเพื่อนที่ด้านนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์แล้วกดส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 3% ด้วยกันค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะกลับไปที่ Facebook ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะให้เราทำการรีหน้าจอไป1ครั้งค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ